ณหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ผู้คนเคร่งครัดในธรรมเนียมประเพณีมีครอบครัวหนึ่ง ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นครอบครัวตัวอย่างของชุมชนพ่อเป็นข้าราชการเกษียณ ที่เคร่งขรึมแม่เป็นแม่บ้านที่ภูมิใจในความเป็นไทยแท้สั่งสอนลูกด้วยความเข้มงวดทั้งวาจาและสายตาและลูกสาวเพียงคนเดียวของบ้านนามว่าขวัญ เด็กสาวที่เติบโตมาอย่างเรียบร้อยเรียนเก่งว่านอนสอนง่ายจนใครๆ ก็เชื่อว่าเธอจะเป็นคนสำเร็จคนหนึ่งของสังคม แต่ในขณะที่คนภายนอกชื่นชมภายในบ้านกลับเต็มไปด้วยความกดดันทุกวันของขวัญคือการต้อง เป็นในสิ่งที่พ่อแม่คาดหวังต้องเป็นเด็กดี ห้ามมีความรักห้ามออกนอกลู่นอกทางต้องเรียน ให้ได้ทุนต้องสอบให้ติดมหาวิทยาลัยชื่อดัง และต้องมีงานมั่นคงไม่ขายหน้าญาติพี่น้องทว่าในวัย สิบแปด ปีที่หัวใจเริ่มเต้นแรงเมื่อได้ใกล้ชิดใครบางคนที่เข้าใจขวัญได้พบกับชายหนุ่มธรรมดาคนหนึ่งที่ขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างใกล้บ้านเขาไม่ได้มีฐานะไม่ได้มีความรู้สูงแต่เขาเป็นคนแรกในชีวิตที่รับฟังเธอโดยไม่ตัดสินที่มองเธอเป็นคนไม่ใช่แค่ลูกของพ่อแม่ ความรักระหว่างทั้งสองเริ่มต้นจากคำทักทายเล็ก ฮ่าฮ่าไปจนถึงการพูดคุยยาวนานหลังเลิกเรียนและสุดท้ายกลายเป็นความผูกพันที่ขวัญไม่อาจตัดใจได้ทั้งที่รู้ว่ารักนี้ผิดกฎของบ้านแต่หัวใจกลับเลือกแล้วเธอซ่อนความสัมพันธ์นั้นไว้เป็นความลับจนกระทั่งวันหนึ่งขวัญเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายเธออาเจียนบ่อยหน้ามืดและรอบเดือนขาดไปหลายเดือนความกลัวเกาะกินจิตใจและเมื่อเธอกลั้นใจซื้อชุดตรวจมาใช้คำตอบก็กระแทกหัวใจเธออย่างแรงขวัญท้องทันทีที่เธอตัดสินใจสารภาพกับแม่กลับไม่ใช่คำปลอบใจไม่ใช่อ้อมกอดแต่เป็นฝ่ามือที่ฟาดเข้าหน้าพร้อมคำด่าว่า ลูกเนรคุณ ขายหน้าบ้านนี้ที่สุดพ่อเธอยิ่งไม่พูดอะไรเลยนอกจากเดินไปหยิบถุงผ้าเก่าๆแล้วปาใส่หน้าเธอเก็บของแล้วออกไปจากบ้านนี้ซะ พ่อไม่มีลูกแบบนี้ ขวัญยืนตัวแข็งน้ำตาทะลักออกมาไม่อยู่เธอเดินออกจากบ้านพร้อมถุงผ้าและท้องที่เริ่มนูนในมือไม่มีแม้แต่เงินสักบาทไม่มีที่ไปไม่มีใครรับรู้เรื่องราวนี้แม้แต่ชายที่เป็นพ่อของลูกก็หายไปหลังรู้ว่าเธอท้องเขากลับบ้านไปต่างจังหวัดแล้วตัดขาดทุกการติดต่อเธอกลายเป็นผู้หญิงท้องไม่มีพ่อของลูกที่สังคมรังเกียจไม่มีบ้านไม่มีเงินไม่มีโอกาสแต่ยังมีลูกที่เติบโตในท้องของเธอเธอเริ่มทำงานทุกอย่างที่พอทำได้ล้างจานในร้านอาหารยืนแจกใบปลิวขัดห้องน้ำแลกเงินวันละร้อยสองร้อยเพียงพอซื้อข้าวกับห้องเช่ารายวันราคาถูกที่สุดบางวันต้องนอนข้างถนนบางวันต้องขอข้าวเหลือจากร้านอาหารให้ลูกในท้องได้สารอาหารวันคลอดเธอต้องคลอดในโรงพยาบาลรัฐไม่มีญาติไม่มีคนเฝ้าไม่มีแม้แต่มือของใครให้จับเธอเบ่งลูกออกมาท่ามกลางความเจ็บปวดที่สุดในชีวิตแต่นาทีที่เสียงร้องของเด็กน้อยดังขึ้นความเจ็บทั้งมวลกลับหายไปเธอมองหน้าลูกด้วยน้ำตาแล้วกระซิบว่าแม่จะไม่ทิ้งหนูเด็ดขาดเธอตั้งชื่อลูกว่าฟ้าเพราะอยากให้ลูกมีชีวิตที่กว้างไกลกว่าแม่แม้ชีวิตจะยากลำบากแค่ไหน แต่ขวัญก็สู้เพื่อเลี้ยงดูลูกด้วยตัวเอง เธอทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆ และเริ่มขายของออนไลน์เล็กๆ เริ่มเก็บเงินได้ทีละน้อยเริ่มส่งลูกเข้าโรงเรียนแม้จะต้องซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เช่าไปกลับวันละชั่วโมงลูกองเธอเป็นเด็กดีเรียนเก่งมีสมาคารวะและไม่เคยถามถึงพ่อ เพราะรู้ว่าแม่เหนื่อยแค่ไหนฟ้าคือพลังของขวัญเธอเริ่มมีรายได้มากขึ้นจนสามารถเปิดร้านขายเสื้อผ้ามือสองเล็กๆ และขยับขยายชีวิตให้ดีขึ้นเรื่อยๆ จนผ่านไปสิบปีเต็มวันหนึ่งลูกถามว่าแม่ บ้านของแม่อยู่ไหนเหรอ คำถามนั้นแทงใจขวัญเธอไม่เคยเล่าเรื่องบ้านหลังนั้นให้ลูกฟังแต่วันนี้เธอคิดว่าถึงเวลาแล้ว ที่เธอควรพาลูกกลับไปเยือนบ้านเก่าอีกครั้ง